เหมืองอัคราแห่งนี้ถูกสั่งปิดไปมากกว่า 6 ปี เนื่องจากมีการร้องเรียนถึงปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ในประเด็นของสารปนเปื้อนในแหล่งน้ำที่สร้างปัญหาให้กับสุขภาพของคนในชุมชน พวกเรา The Structure จะพาทุกคนไปบุกเหมืองอัครา เพื่อค้นหาข้อเท็จจริงที่หลายคนกังวลกันครับ
ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่เหมืองทองคำแห่งแรกของไทย หรือที่เรียกกันว่าเหมืองทองชาตรีหรืออีกชื่อนึงก็คือเหมืองอัครานั่นเองครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่บนกองเงินกองทองเลยก็ว่าได้ ก่อนหน้านี้เหมืองปิดไป ตอนนี้เหมืองเปิดกลับมาใช้งานอีกครั้งแล้ว การทำงานเขาเป็นยังไง มาตรการที่รัดกุมขึ้นเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูในแต่ละจุดกันครับผมไป
ก่อนที่คุณจะเข้าเหมืองได้จะต้องผ่านด่านตรวจก่อน ซึ่งเขาจะตรวจบัตรพนักงาน พร้อมกับวัดปริมาณแอลกอฮอล์และตรวจค้นสิ่งของในกระเป๋าทั้งหมด ขั้นตอนพวกนี้ทำเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยก่อนที่จะให้พนักงานเข้าไปทำงานข้างในนั่นเองครับ ยิ่งถ้าคุณจะเข้าโรงงานต้องใส่อุปกรณ์ safety ให้ครบเซตแบบผมก่อน ถึงจะได้รับอนุญาตให้เข้าครับ ซึ่งก็ต้องผ่านการตรวจสอบโลหะอย่างเข้มงวดอีกรอบหนึ่ง โดยพี่เขาจะทำการสแกนทั้งตัวจนแน่ใจแล้วว่าไม่พบสิ่งผิดปกติ จากนั้นถึงจะปล่อยให้เราเดินเข้าไปได้ครับ วันนี้มีหลายที่ที่เราต้องเดินทางไปดูครับ แต่จุดแรกที่ผมประทับใจเลยก็คือตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนกักเก็บแร่ของเหมืองอัครานะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเหมืองเลย มีขนาด 1,400 ไร่โดยประมาณ ที่นี่ใช้ระบบปิดและสร้าง
ขึ้นสูงจากพื้นดินเดิมตามมาตรฐานสากลจากรัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกา
ในส่วนของโครงสร้างมันมี detail เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมขอเชิญวิศวกรผู้ดูแลเขื่อนกักเก็บแร่นี้มาช่วยอธิบายให้ผมหน่อยนะครับผมเชิญพี่แมวเลยครับสวัสดีครับพี่แมวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับโครงสร้างของเหมืองที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่ามันมีหลาย ๆ วิธีการที่จะป้องกันรอยรั่วไม่ให้สารเคมีต่าง ๆ จากส่วนประกอบโลหกรรมนี้หลุดออกไปจากที่นี่ได้แม้แต่นิดเดียวครับ
จะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือโครงสร้างหลักด้านนอกที่เราเห็นเนี่ยก็คือโครงสร้างหินที่เราจะป้องกันความแข็งแรงนะคะ แล้วเราก็จะมีโครงสร้างดินเหนียวที่ป้องกันการรั่วซึม โดยปกติแล้วเราจะก่อสร้างทุกปี ปีละ 3 เมตร ในปีละ 3 เมตรเนี่ยค่ะเราจะทำการบดอัดดินเหนียวนะคะ ที่เป็น standard ในการป้องกันการรั่วซึมที่ 30 เซนแล้วก็ทดสอบความชื้นกับ material ต่างๆนะคะ แล้วเราก็ยังมีการป้องกันการรั่วซึมโดย geomembrane ที่เป็นผ้าใบกันซึมที่ได้รับมาตรฐาน
อันนี้คือ 3 ชั้นเลย
3 ชั้นค่ะ ที่ป้องกันการรั่วซึม ทุกปีอะค่ะ เราจะมีผู้ดูแลเป็นบริษัทที่ปรึกษาจากประเทศออสเตรเลียนะคะ ชื่อว่าบริษัทไนพิโซบริษัทที่ปรึกษาก็จะมา inspect ทุกปีค่ะ
เขาดูแลตั้งแต่การออกแบบก่อสร้างและตรวจสอบเหมือนวันนี้ที่มาเดินรอบเหมืองอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นที่ปรึกษาหลักๆของโครงสร้างนี้โดยเฉพาะค่ะ
ระหว่างที่ผมเดินสำรวจเขื่อน ก็สังเกตเห็นนกบินอยู่บริเวณนั้น บางกลุ่มลงมาแช่น้ำ แวะกินน้ำจากเขื่อน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติที่ดีมากๆเลยครับ
ส่วนตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของเขื่อนครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีที่ดูดน้ำอยู่ แล้วก็มีท่อลากยาวไปจนถึงโรงงานเลย ส่วนนี้มันจะดึงน้ำสะอาดกลับไปใช้ต่อในโรงงาน อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นระบบปิด พวกน้ำพวกนี้จะถูกดึงกลับไปใช้ประโยชน์ต่อได้ ไม่ทิ้งให้เสียเปล่า
โดยเขามีการสร้างบ่อสังเกตการน้ำบาดาลแบบนี้ไว้รอบเขื่อนถึง 20 จุด เพื่อตรวจวัดสารต่างๆในน้ำและพิสูจน์ว่าไม่มีสารรั่วไหลออกมาจากเขื่อนเลย งั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของโรงงานกันบ้างครับ
เห็นไหมครับว่าน้ำตรงนี้ครับมันเป็นจุดที่เขาดึงมาจากปั๊มน้ำตรงเขื่อนตรงกลางที่เราพากันไปดูเมื่อสักครู่ ตรงนี้จะกลายมาเป็นน้ำสะอาดซึ่งผ่านกระบวนการกรองต่างๆ และจะถูกนำไปใช้ต่อในขั้นตอนต่างๆของอุตสาหกรรมเหมืองครับผม ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือโรงงานการผลิตที่2นะครับ ส่วนตรงนู้นครับที่จะเห็นเก่าๆหน่อย ตรงนั้นคือโรงงานการผลิตที่1 แต่ทีนี้หลังจากเหมืองกลับมาเปิดใหม่ สาเหตุที่เขามาเปิดโรงงานการผลิตที่2ก่อนก็เพราะว่ามันมีกำลังการผลิตที่มากกว่าการผลิตที่1 เพราะงั้นจะผลิตทองได้มากกว่า จ้างคนเข้ามาทำงานได้มากกว่า เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่างๆกันข้างในครับผม ซึ่งตรงนี้คือตัว grinder ครับ ตัว grinder จะเป็นเครื่องบดหินจนกลายให้เป็นผงครับ หลังจากนั้นเขาจะเอาผงตรงนั้นที่ถูกบดเนี่ยไปผสมกับน้ำจนกลายเป็นโคลน
พอกลายเป็นโคลนแล้วเขาก็จะใช้ไซยาไนด์ดึงทองออกมานั่นเองครับ ซึ่งหน้าตาของบ่อที่มีไซยาไนด์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของขั้นตอนต่อไป เขาจะเอาคาร์บอนเข้าไปจับเพื่อแยกตัวทองออกจากน้ำแล้วนำเข้าสู่กระบวนการสกัดทอง สุดท้ายก็จะเอาเข้าสู่เตาหลอมที่มีอุณหภูมิสูงมากๆ บอกเลยว่าข้างในนี่ร้อนจี๋เลยแหละครับ จากนั้นก็ทำการเทลาวาออกจากเตาหลอมลงบนแป้นพิมพ์ทอง แล้วรอสักพักให้ทองหายร้อนแล้วก็เคาะออกมา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งเจ้าก้อนนี้เรียกว่าแท่งโดเร่ มีมูลค่าสูงถึง 2 ล้านบาทต่อแท่งเลยครับ
สรุปสถานการณ์ของเหมืองอัคราตอนนี้ที่กลับมาเปิดใหม่นะครับ กลับมาเปิดใหม่ด้วยมาตรฐานระดับท็อปของเอเชีย มีมาตรการต่างๆที่รัดกุมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น baseline Data ด้านสิ่งแวดล้อม และก็ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจของชุมชนด้วยครับ ซึ่งเหมืองอัคราเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากครับ เพราะนอกจากจะสร้างรายได้ให้กับประเทศแล้ว ยังช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนด้วยครับ
เท่าที่ผมได้มีโอกาสคุยกับทีมงานในเหมืองอัครา ก็ได้รู้ว่าพนักงานส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่จริงๆ ตอนเหมืองปิด พวกเขาบางคนต้องตกงาน วันนี้เหมืองกลับมาเปิดอีกครั้ง ทุกคนก็กลับมาด้วย passion ที่มากกว่าเดิม เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ที่ทำงาน แต่มันคือเหมืองอัครา ที่ที่มีเพื่อนร่วมงานเป็นคนบ้านเดียวกัน สิ่งที่ทำกันอยู่ทุกวัน มันช่วยพัฒนาบ้านเกิดของเขาให้มีความเจริญขึ้นมาทันตา
ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ ซึ่งก็คือการเลือกตั้งนั่นเอง ติดตามข่าวสารการเมืองสำคัญได้ที่ thestructure.live/seasonchange ครับ